JK โนสวัสดีค่ะ บ้านบรรยากาศแบบนี้นะคะ วิวดีๆ บรรยากาศดีๆนะคะ มีน้ำไหลเย็นๆ ไว้เล่นได้สบายเลยค่ะ มาพร้อมกับที่ดินวิวเขานะคะ บรรยากาศดีมาก เหมาะสำหรับการทำบ้านสวนเลยนะคะ เป็นที่ดินโฉนดครุฑแดงค่ะ นสสี่นะคะ เนื้อที่ขนาด หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางวาค่ะ สดได้ผ่อนได้นะคะ โฉนดเนื้อที่ สองร้อยห้าจุดเจ็ด ตารางวาค่ะ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทเท่านั้นนะคะทุกท่าน อยู่ติดทางสาธารณประโยชน์นะคะ ฟรีค่าโอนด้วยค่ะ พิกัดตั้งอยู่ที่ตำบลบริบูรณ์ อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่นค่ะ อยู่ใกล้กับโรงเรียนบ้านพงโนนประวัติ อีกไม่นานถนนคอนกรีตก็เข้าถึงแปลงแล้วนะคะทุกท่าน ตอนนี้ก็ตามสภาพกันไปก่อนนะคะ อยู่ห่างจากแก่งตากฟ้า สามจุดหก กิโลเมตรค่ะ ที่ดินแปลงสวยนะคะ ซื้อเก็บไว้ก็ได้ค่ะทุกท่าน ราคาไม่แพงนะคะ สองร้อยห้าจุดเจ็ด ตารางวา แค่ หนึ่งแสนหกหมื่น บาทเท่านั้น สดได้ผ่อนได้อีกด้วยนะคะ ติดต่อนัดชม ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าไปดูแปลงจริง ไปดูพื้นที่จริง ตรวจสอบเลขโฉนดให้ชัดเจนกันด้วยนะคะ ติดต่อนัดหมายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปเลยค่ะ เพราะ JK โนเพียงแนะนำให้ชมเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สวัสดีค่ะ